เอาละครับ แล้วก็ Seven Knights ครับ มาแล้วครับกับ costume ยอนฮีไอดอลนะครับ อ่า มีเอฟเฟกต์ให้ดูด้วยนะ หืม
ขอบคุณนะ ที่มาดูคอนเสิร์ต
ชี้นิ้ว อื้อหือ กลายเป็นยก ไอ้ที่มันอยู่บนหัว และนี่คือ skill ultimate หลับไหล อุกกาบาตครับ อุกกาบาต
มาโดดกันเลย มาร้องเพลง
เหี้ยเกิน
ดังไปถึงดวงดาวเลยไหม
อื้อหือ อ่ะ อันนี้คือเมื่อกี้แอนิเมชันเต็มเนาะ อันนี้แบบสั้น ก็เหมือนเดิม
ชื่อของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้
อ่ะ ที่เราจะได้เห็นกันก็เป็นชี้นิ้วแบบเต็มเนาะ
จะช่วยร้องไปด้วยกันใช่ไหม
อ่า ก็โอเคอยู่นะ ส่วนของก็มันจะเปิดไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ หนึ่ง หนึ่งล้าน ผมว่าเปิดอันเนี้ย โอ้โห เนี่ยสิบใบ ไม่ อันเนี้ยคุ้มอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าได้ก่อนสัก สามพัน น่ะ เออ เพราะว่าใบเนี้ยมันใบละร้อยหกสิบเว้ยในร้านค้า อันเนี้ยคุ้มอยู่นะ ถ้าแบบผมคิดว่าตู้นี้น่าจะประมาณสัก สามพัน น่าจะโอเคอยู่นะ อ่ะ กดฟรีไปก่อน โอ้โห เอฟเฟกต์ โอ้ หนึ่งพัน นี่น่าจะพอได้นะ อ่ะ ลองหน่อยแล้วกัน คือ หนึ่งพัน ผมว่ามัน มันคุ้มอยู่นะ ถ้าเราได้ของอื่นมาก็ อ่ะ อันเนี้ยคือใช้ได้อยู่ เออ อีกทีนึงเนี่ย อาจจะเริ่มไม่คุ้มถ้าเราได้ใบนี้ อันนี้ก็เริ่มไม่นี่แหละ แต่ถ้าสมมุติว่าได้เนี้ย มันเริ่มคุ้มเว้ย อ่ะ โอ้โห เป็นไง แต่ผมอาจจะไม่การันตีนะ ดูทรง ยี่สิบ สามพัน นี่น่าจะ limit สุดๆแล้ว อ่ะ ผมขอหน่อย สามพัน โอ้โห นึกว่าจะออกแล้ว สี่พัน ยังมีอันนี้อยู่ แต่อันเนี้ยเริ่มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเอางี้ก่อน แต่ผมหยุดไว้ก่อน
สวัสดี
<laughs> หยุดไว้ก่อนแล้วผมจะมาเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะ เมื่อกี้ได้มา
ขอให้โชคดีนะ
คลิปเลยสัตว์เลี้ยง สคริปเลย เฮ้ย อุ้ย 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 คุ้มปะเนี่ย คุ้มปะวะ ใครอะ ใคร โห เอฟเฟกต์อะไรอะ มิกเหรอ อ๋อ เพิ่มทอง ไม่เงย นึกว่าคุ้มแล้ว อ่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ควรที่จะเปิดก็คือยอนฮี ยอนฮีอันเนี้ยแหละที่ควรจะมาเปิดคือมันอยู่ยี่สิบ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
วันนะทุกคน ใครยังไม่ ซี หก อ่ะ มาเปิดอันนี้ก่อน ผมมา ซี สาม อยู่ อ่า แนะนำนะ ซี สอง ซี สี่ ซี หก แล้วค่อยไปเปิด skill ไอ้ค่อยไปเปิดอันนู้นเนาะผมรู้สึกว่าเปิดแค่ สามพัน ก็พอแล้วมั้ง ตู้เมื่อกี้เนี่ย สามพัน ก็ อาจจะคุ้มไม่ค่อย โอ้โหเชื่ออย่างเยอะ มัน แค่ สามพัน ก็พอแล้วอะ มา
ถ้าคิดจะมาป่วนระบบระเบียบของมิติแล้วก็
นี่แหละ
เตรียมใจไว้ได้เลย
เน้นตัวไว้ก่อนครับ ซี สี่ แล้วนะ ผมขาดอีกสองตัว
อืม ก็อยากเล่นต่ออีกหน่อยนะ แต่ถึงเวลานอนของทุกคนแล้วล่ะ
โอ้ย
นอนหลับไปตลอดกาล
เอาว่า
กระจอกชะมัด
จะได้เอายอนฮีออกจาก จะได้เอายอนฮีออกจาก watchlist แล้วนะ เอ้ยได้อะไรใหม่วะ
อุ๊ย อยากเรียนรู้
อ๋อ สัตว์เลี้ยงใหม่ สัตว์เลี้ยงเพิ่มทองครับ อืม โอเค อ่า ยอนฮี
เมีย
ไหนวะ
คงอยู่
นี่ไง คือที่ต้องทำ ซีหก
ไปกันเลยไหม
อ่ะ เอาคิริเอล แม่งคิริเอลไม้โคตรเยอะเลย
เริ่มปฏิบัติการ
ที่ต้องทำ ซี หก เพราะว่าผมจะเอาไปฟาร์มด่านนู่นอ่ะ
สอนแห่งดวงดาวจง
ยี่สิบ
เริ่มปฏิบัติการ
เออ จะไปฟาร์มด่านแบบไอ้นี่แหละนะ ด่าน ด่านสูงๆแล้วนะ คือมันควรมีครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีอ่ะ
ขอสาบานชัยชนะ
ก็คือแนะนำเปิดไป
ด้วยเลือดนี้
เปิดเอาตัวก่อนนะ เออ สัก ซี สี่ ซี สี่ ก็น่าจะพอได้แล้วมั้ง
อ่ามีเรื่องให้จดเพิ่มขึ้นแล้วสิ
ซี สี่ ก็น่าจะพอแบบฟาร์มไหว แต่ แต่ให้ดีก็ซี
บนหนังสือเล่มนี้แล้วใช่ไหม
หกไปเลยเนาะ ไม่งั้นก็ค้างไว้ ซี ห้า ก็ได้ อ่ะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ค้างไว้สัก ซี ห้า ก็ยังดีครับ แล้วมึงอยากการันตีนะ แบบขอออกก่อนได้ไหมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าจะช่วงชิงทุกสิ่งที่ต้องการมาให้ได้
ฮะ ใครวะ โอ้โห มีโฮครับ โอเค ไม่แย่ครับ มีโฮ
เอามันมาให้ข้า
แล้วก็
ทุกคนต้องคุกเข่าลงต่อหน้าข้า
ซีหนึ่ง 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ กิจกรรมมันเปิดแล้วนะทุกคน อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วย กิจกรรมในเรื่องเนี่ย เปิดแล้วนะครับ เปิดวันนี้ เนาะ อ่ะ ได้หินอัพ skill เนี่ย กดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเอา อ่า ตัวไอ้นี่ไปเก็บก่อน เดี๋ยวมันเต็มนะ สอง สาม หินอัพ skill
เมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
นี่ไปเลย อัพนี่ไปเลยครับ
ข้าสัญญาจะนำชัยชนะมาให้ได้
เต็มสักทีครับ skill
เมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
มิโฮะ
ยินดีต้อนรับจ้า
โอเค อ่ะ ไปครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
โอ้โห ใบทองแม่งอย่าง อย่างดี อย่างน้อยก็ให้ผมได้ ซี หก ได้ไหมอะ คือวันนี้ผมซื้อกุญแจไปไอ้นี่แล้วนะ เหลือรอฟาร์มกลับมาครับ โอ้โห แม่เจ้า ไอ้เหี้ย ตรงไม่มาแล้ววะ น่าจะโดนการันตีนะ แล้วคือหลุดเลทเป็นมิโฮะไง เฮ้ย มาว่ะ อีก หกครั้งสุดท้าย เดี๋ยวผมจะเปิดทีละใบแล้วกัน อ่ะ หกใบ
ขอให้โชคดีนะ
อ่า สี่ สาม สอง เฮ้ย ผมลืมดูบี้ โอ้โห เหลือสาม สามกว่า โอ้โห มาครับ การันตียอนฮี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละ
ถ้าคิดจะมาป่วน
อื
ระบบระเบียบของมิติแล้วก็เตรียมใจไว้ได้เลย
ม เรียบร้อยทุกคน อ่ะ ยอนฮี สี่ห้า สี่ห้าป่าวะ
เมียจะคง
สาม แล้วก็สี่ห้า อยากได้อีกสักตัวหนึ่งว่ะ
ไปกันเลยไหม
เพราะว่า ซี หก เนี่ยมัน <coughs> เนี่ย
ไปกันเลยไหม
เพิ่มปริมาณความเสียหายเวท สามห้า นะ จริงๆเอามันเอาไปลงปราสาทได้เลยมั้ง ไอ้ ไม่ใช่ปราสาทดิ บอสอะ บอสอะ เออ เก่งอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดอีกสักตัวแล้วกัน โอ้โห ไอ้เหี้ย แต่ผมก็เปิดคอสตูมได้นะเนี่ย สี่พัน แล้วก็หกหกป่ะ หมื่นสอง หมื่นแปด พออยู่นะ
สวัสดี
<laughs> อ่ะ แต่ว่าถ้ายอนฮีมาเร็วเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
เดี๋ยวผมจะไปเปิดอันนั้นเลย แต่ดูทรงไม่น่าจะมา น่าจะโดนการันตี น่าจะโดนการันตี เฮ้ย คอสตูมไปที่หลังก็ได้เนาะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันเกลือยังไง หยุดก่อน หยุดก่อน <laughs> เฮ้ย ทำไมแม่งเกลือยังไง เหลือ สองหมื่นแปดพัน แล้วว่ะ แต่ดีนะผมซื้อไอ้นี่ไปแล้ว
คงอยู่ชั่วนิรันดร์
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเก็บตัวไอ้นี่แล้วกัน อัศวิน สามสี่ห้า ขอเก็บหมดเลยแล้วกัน อ่ะ
ยินดีต้อนรับจ้า
แต่ว่าคือฟาร์มมันก็ไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้วเนาะ ตัวมันเต็มก็ไม่เป็นไรเนาะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้โห หลวงลี เฮ้ย เฮียมันจะการันตีเลยเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้สิบใบสุดท้ายครับ ก็คือเปิดปุ๊บก็ได้เลย แล้วก็ไปเปิดยอนฮีได้เลยนะ เดี๋ยวดูดิ อ่า ได้อยู่ ก็การันตียอนฮี
สวัสดี
<laughs> ยอนฮี ซี หก แล้ว เย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่
้ ซี หก แล้วเว้ย
ลาออกล่าปีศาจแล้ว
ฮะ
จงหายไปซะ
เซอิน
กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์
เอ้า
ทำภารกิจสำเร็จแล้ว
กูรู้ดีแกวเหรอ ฮะ เซ เซอิน ซี สอง แล้วว่ะ ก็โอเค โอ้โห เหลือ สองหมื่น กว่าทุกคน
แอสเมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
สองหมื่น กว่าก็คือได้อีกตัวหนึ่งนั่นแหละ โอ้ แล้วเซอินผมเพิ่งจะ ซี สอง ไง ก็ดีใจอยู่นะ ดีใจอยู่ครับที่ได้เซอินมา
กิจเสร็จสิ้น
อืม เซอินก็โอเคอยู่ แต่แดะแต่แบบ
ยินดีต้อนรับจ้า
ยอนฮีอ่ะ เออ เข้าใจว่ายอนฮีดิ
ขอให้โชคดีนะ
ขอเลย ขอเลยอีกอันนึงมาเลย จบเลย โอ้โห ผมต้องไปฟาร์มเพชรอีกนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเปิด อ่า ไอ้นี่ก่อน อ่า มัน มันไปเปิดไอ้นี่ได้เลยอะ อ่า มันไปเปิดอันเนี้ย คอสตูมอะ ไหนๆก็เปิดมาแล้วป่ะวะ <laughs> ไหนๆก็เปิดมาแล้วป่ะวะ แม่ง มันก็ต้องจัดอะ คือผมว่ายอนฮียังไงผมก็ได้อยู่แล้วอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปฟาร์มเพชร ค่อยๆฟาร์มเพชรมันก็โอเคแล้ววะ เออ สิบใบเหรอ ยังไม่ได้ กุญแจ เออ มันได้อยู่แล้วทุกคน อืม ที่ผมบอกว่ามันใบละร้อยหกสิบอ่ะ คืออันนี้นะ
อย่างเลยค่ะ
เออเนี่ย เนี่ย อันนี้ใบละร้อยหกสิบ คือมันจะเจอในร้านค้าเนาะ สองหมื่นเพชร อ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อ่ะ ยอนฮีไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
อุ้ย มาเร็ว
ถ้าคิดจะมาป่วน
มาเร็ว
ระเบียบของมิติแล้วก็
เออ
จำไว้ได้เลย
สวยงามทุกคนยอนฮี เอาว่ะ คือได้แล้วครับ จัดคอสตูมเลยดีกว่า ลอง สี่พัน สี่สิบใบ อ่ะ ห้าพัน อ่า ห้าพัน ได้หิน อ่า อีกนิดนึง โอเค กูการันตีแน่นอน หกพัน ไม่พอครับ ไม่พอครับทุกคน จะต้องไปฟาร์มอีกจำนวนหนึ่งเลยอะ แต่ว่าผมว่ามันอยู่สองอาทิตย์อะ ยังไงก็ทันนะ อ่ะ สองอาทิตย์ยังไงก็ทันอยู่แล้วครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ก็อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูคลิปนี้นะ แต่ว่ายังไงการันตีแน่นอน <laughs> ดูทรงแล้ว เกลือ อ่ะ เดี๋ยว list ปรารถนา list ปรารถนาก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ได้อยู่มั้ง เออ นี่แหละ
ขอให้โชคดีนะ
อ่ะ เปิดธรรมดาไป ปึ๊บ เช็คเกลือเหมือนเดิมเลยวะ โห เกลือจัดเลยวะ เกลือจัดเลยวะ ก็เหลืออีก หกพัน สองครั้งนะครับ <coughs> ก็หมื่นกว่าผมว่า ผมว่าผมหาได้ แป๊บเดียว เพราะว่ากุญแจในกระเป๋านี่ เต็ม แค่นั้นเลย ก็ใครที่เปิดคอสตูมยอนฮีเปิดเท่าไหร่ครับ แล้วก็ใครที่
อยู่ชั่วนิรันดร์
เปิดตัวยอนฮีมาด้วยเนาะ อย่า อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวยอนฮี ซี หก หรือ
ไปกันเลย
เอางี้ ซี สี่ อย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อยตู้มาแล้วอ่ะ ผมแนะนำนะ ไป ซีสี่ก่อน
ไปกันเลยไหม
หรือไม่ก็ ซี หก ไปเลย เนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีเนาะ ซี ห้า ก็ได้ครับ ซี สี่ ก็เพิ่มอัตราคิ ไม่งั้นก็ ซี สี่ ซี ห้า ซี สี่ ก็ได้ ซี ห้า ก็ได้ครับ ทำรอไว้เนาะ เออ เพราะว่าถ้า คือถ้าเราไปฟาร์มอ่ะ โอ้โห หกร้อยสามสิบสี่ เลยเหรอ ถ้าเราไปฟาร์มด่านสูงๆอ่ะ คือมันต้องใช้เนาะ ยอนฮีอ่ะ ประมาณนั้น ก็แนะนำให้หาไว้ก่อนเนาะ ส่วนไอ้ตู้ costume ก็เปิดได้นะ เผื่อโชคดีนะครับ ผมว่ามันก็เปิดเปิดไปเถอะ แต่ถ้าใครยังไม่เปิดก็ได้นะครับ ข้ามๆไปก็ได้ แต่ว่าผม ผมคิดว่าผมอยากได้แบบยอนฮีเนาะ แต่แทโอผมอาจจะนะ อุตส่าห์เก็บเพชรมานะครับ ก็มันก็ได้ของด้วยแหละทุกคน ได้ของมาเปิดแล้วก็เมื่อกี้รู้สึกจะ
สวัสดี
รู้สึกจะเกลือนะ <laughs> เออ ได้มาก็เกลือนะครับ ก็ลองพิจารณาเอาเนาะ แต่ว่าผมว่าเปิดเปิดไปมันคุ้มนะ เออ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละคลิปนี้ บ๊ายบาย มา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  มาเร็ว มาแน่ ผมไม่โดนการันตี ขอร้อง อลิส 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 อืม นี่แหละ นี่แหละ ออกใครแน่นอน
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
มาแล้ว แล้วตัวที่ โอ้โห
อดีตไม่อาจลบล้างได้
คาม่า เนี่ยเมื่อกี้ผมเกลือ
พายุ
จากกาชานั้น
ความสิ้นหวัง ใช้กรรมเอ๋อ
แต่มาได้ดีในกาชานี้
ยามได้ยินเสียงโซ่
โอ้โห
ยอมรับความตายที่มาเยือน
ไม่ ของจริง ปิดคลิป สวยๆ ส่วนอีก หกพัน เดี๋ยวไปฟาร์มเอา ใคร ซี หก แล้วครับ
ส่งไปยมโลก
โอเค
รอดูแกหมดลมหายใจก็แล้วกัน
โอ้โห แม่ง นะ ตู้นี้ครับ ดีเกิน